มีป้าสุกัญญา เคส TMD เคสยากที่สุดในชีวิตของหมอจิ๊กมาที่บางโพนะคะ นั่งรถฝ่าแผ่นดินไหว มาลงสถานีจตุจักรแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที มาเหรอ
ค่ะ
รอดปลอดภัย วันนี้มีของ แก้ตกใจ <laughs> กระเป๋า V-Shape เนาะ นี่ด้านด้านหลังมีเว็บไซต์หมอด้วยนะ ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ แล้วเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้า
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ ยิ้มหวาน การ TMD เป็นไงบ้าง
ก็ไม่ไม่ คือไม่มันไม่ปวดแต่อย่างที่บอกคือไม่รู้ว่าไม่ปวดเพราะไม่ได้ใช้งานหรือว่าไม่ปวดเพราะอะไร
จากกกหูแล้วก็ร้าวลงฟันละเอ่ยกรามล่างแล้วก็กรามบนไปด้วยกันนะคะ
ขณะพูดตอนนี้ก็ปวดไหมคะ
ก็ปวดค่ะแต่
อืม
ก็เดี๋ยวคราวนี้จะลองใส่แล้วเคี้ยวปกติแบบ
แล้วหน้าสวยขึ้นนี่มีคนทักไหม
ก็มีทัก
ทักว่า
ก็ทักว่าหน้าตาสดใส
นี่
ค่ะ
โอเค แล้วตอนนอนตอนนี้หลับยาวหรือยังคะ
ก็หลับค่ะหลับอยู่
เข้ากี่ทุ่มตื่นกี่โมง
ก็นอนถ้าว่าดึกหน่อยก็สี่ทุ่มถ้าไม่ดึกก็สองทุ่ม
แล้วยาวถึงเช้าเลยไหม
ถึงเช้า
จริงปะกี่โมง
ก็ตื่นตีห้ามั่งต
อืมก็ได้เจ็ดแปดชั่วโมงอยู่นะ
ี ค่ะ
โอเค กับเมื่อก่อนคือนอนไม่ได้
อยู่ต่างจังหวัดมันจะตื่นตื่นไว
เมื่อก่อนตอนที่ยังเป็น TMD มันนอนไม่ได้ทั้งคืนไหม
ใช่มันจะปวดอยู่เรื่อยๆมันมันมันจะทรมานนะมันมันปวดจนเรานอนไม่ได้
ผู้จัดฟันเหนื่อยไหม
อ๋อเมื่อเมื่อกี้ก็ไม่ค่ะตอนแรกๆก็มีบ้างที่รู้สึกแต่ตอนหลังๆก็
อืม ชิน
ชิน
แต่ยิ้มดิยิ้มโชว์เลย อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบสามค่ะย่างหกสิบสาม
หกสิบสาม ต้องมาจัดฟันด้วยความจำเป็น มาจากหนองหนองบัวลำพู
น้องมามาไกล
เดี๋ยวเราต้องไปหาป้าที่บ้านบ้างละ
ยินดีค่ะ
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ Thanks.